ครับ ถ้าผมปรับ อี คิว amp ใน multi ไว้ที่กลางทั้งหมดแล้ว ค่อยเพิ่มลดที่หน้าตู้แบบนี้โอเคป่ะครับ ถ้าถ้าผลที่ได้ อย่างนี้ผมเป็นคนมองที่ผลที่ได้นะ ถ้าผลที่ได้ได้อะก็ได้ผมผมไม่เคยติดอะไรเลย คือจริงๆถามว่า อี คิว amp ใน multi เนี่ยจริงๆแล้วโดยหลักๆ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปผมผมจะพยายามบอกว่าให้ไม่ใช้ amp sim ใน multi แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยให้ใช้เฉพาะภาค preamp แล้วไปเสียบเข้า power amp เพื่อให้ได้ signal chain ที่มันพึงเป็นมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปรับ อี คิว ใน multi effect เนี่ย เราก็คงไม่ต้องไปเกี่ยวอะไรกับหน้าตู้หนึ่งนะสองถ้าเกิดมองว่าปกติผมใช้แบบนั้นแล้ว work ก็มันก็ work ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว แต่ที่ผมมาไม่ค่อยเชียร์เพราะว่าจริง ๆ แล้วภาคของ preamp เนี่ย บางทีมันมีการจัดการอย่างนี้จัดการ range เนี่ย range ของกีตาร์สมมติ range ของกีตาร์มาตอนแรกมันกว้างอย่างนี้เลย กว้างครบหมดแหละ ถ้าเกิดว่าใครเคยลองเสียบ ดี ไอ จะรู้ พอเข้าหน้าตู้เนี่ยเขาจะพยายาม shape เข้ามา พอ shape เข้ามาเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ใน character อยู่ในอะไรที่เขาต้องการ พอเขา shape เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเจอดอก speaker เนี่ยมันก็จะ shape เข้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้ยินเสียงที่เราคุ้นเคย เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอเราฟังเสียง ดี ไอ เราจะตกใจ มันคือการ shape ในถึงในจุดที่เราคุ้นเคยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการ shape ตรงนั้นเนี่ยผมผมแค่เกรงว่า การที่เราใช้เป็น preamp มาแล้วเนี่ยสมมติว่ามัน shape อยู่ในจุดที่มันพอดีแล้ว ควรจะเอาไปขยาย sound เราเข้าไปในตู้เนี่ยเราเจอ shape อะไรบางอย่างเข้าไปอีกเช่น ในแต่ละตู้เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะต่อให้เราตั้ง อี คิว flat เนี่ยลักษณะ อี คิว มันจะไม่เหมือนกัน พอมันพอมันไม่เหมือนกันเนี่ยครับมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงถูกป่ะอ่าหมายถึงว่ามันอาจจะมี boost บางย่านขึ้น แล้วก็สกู๊ปบางย่านลง อะไรประมาณนี้จะทำให้ได้ sound ที่มันแปลกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยผมจะเอาไป fine tune ยังไงได้ดีกว่าก็ให้ใช้ใน multi หรือแยกก็คือเป็น อี คิว เอาไว้ในการ fine tune เพื่อที่จะเข้ากับตู้หรือเข้ากับอะไรพวกนี้ได้อะไรพวกนี้ อาจจะช่วยมากกว่า เพราะว่า power amp กับดอกลำโพงมันก็มีผลกับเรื่องของ sound ค่อนข้างเยอะนะครับ เออเออเฮ้ย วิธีนี้ได้ อี คิว amp ทุก preset ให้ได้ย่านเสียงที่ใกล้เคียงกันทั้งหมด ดีกว่าไว้ตรงกลางทั้งหมด เพื่ออะไรเพื่อให้ว่าเราจะมี placement ของตัวเอง คือหมายถึงว่า ย่านที่เราอยู่ในวงเนี่ย สมมุติว่าเราเลือกไว้ว่า อืม เราจะเป็นคนที่เสียงเนี่ย อ่า เล่นอาจจะย่านกลางแหลมเยอะหน่อย เอาเสียง low ออกไปหน่อยเพื่อหลบให้เบส เราตั้งเอาไว้อย่างนี้ทุกอัน เพื่อให้มันได้ feel เนี่ยทุกอันเลย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราไปเสียบเข้าตู้ แล้วเราก็ค่อยไปปรับ fine tune เอาที่หน้าตู้ ก็ก็ก็ยังเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไว้ที่กลางหมดเนี่ย แอมแต่ละโมเดลอ่ะ มันอาจจะมีการแบบพอเปลี่ยน preset นี้นะ อืม แหลม เปลี่ยนมาเป็น preset clean อืม มีแต่เบสฟังไม่รู้เรื่อง ทีนี้เนี่ย พอเราเอาไปเล่นสดใช่ป่ะ เราไปเจอกับ อ่าเขาเรียกว่า เราไปเจอกับ อืมเขาเรียกว่าเป็น front of house ก็คือเป็นเหมือน sound en อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะจัดการย่าน สมมุติว่าในเพลงแรกเราเล่นเสียงแตกหมดเลย อุ้ย sound ดีมากเลย อยู่ๆมา อืม เป็นช่วงพักครับเพลงที่ห้า เสียง clean เสียงอาจจะเบลอก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะครับผม